สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่า SSD เนี่ยมีผลต่อการทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทดสอบเรื่องของการใช้ SSD M.2 ร่วมกับการทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอนะครับ มาดูกันว่าสำหรับการทำงานตัดต่อวิดีโอ SSD ช่วยให้สามารถ Export เร็วขึ้นหรือเปล่า หรือว่าทำงานส่วนไหนเร็วขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่กับ SSD M.2 ตัวคุ้ม หนึ่ง ตัวที่ตอนนี้กำลังเป็นที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคนนะครับกับ Solidigm นะครับตัวนี้หนึ่งเทราไบต์นะครับ speed สูงสุดคือ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับในรุ่น พี สี่สิบเอ็ด Plus นั่นเองครับ ตัวนี้เป็น SSD M.2 PCIe สี่จุดศูนย์ แล้วเป็นแบบ NVMe ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูตัว M.2 ตัวนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูที่กล่องแพ็กเกจของ Solidigm พี สี่สิบเอ็ด Plus ตัวนี้กันนะครับ ก็ตัวนี้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Daiwa iParson นั่นเองนะครับ ความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับ speed สูงสุดคือ สี่พันหนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะ และอันนี้คือชื่อรุ่นนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ SSD M.2 PCIe สี่จุดศูนย์ NVMe แล้วนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังไม่ได้มีอะไรนะฮะ มาเรามาแกะดูข้างในเลยดีกว่านะครับ นี่ฮะ เมื่อเราแกะกล่องมาก็จะ โอ้โห อันเท่านี้ฮะ แต่ว่ากล่องใหญ่มากนะครับ พร้อมกับอันนี้จะเป็นเรื่องของ การติดตั้งการใช้งานนะฮะ เป็นคู่มือ อืม มันอันเท่านี้เองนะ SSD M.2 นะครับ เป็นรายละเอียดสินค้าตรงนี้ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะใช้ SSD M.2 ตรงนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าดูเรื่องของเมนบอร์ดให้ดีนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามากๆเนี่ย มันไม่มีช่องเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่ารุ่นหลังๆนะฮะ หลายปีแล้วก็มักจะมีช่องเชื่อมต่อ M.2 อยู่แล้วก็เช็ครายละเอียดสเปคของเมนบอร์ดให้ดีนะครับ หรือใครจะใช้ notebook แล้วก็จะเอาไปเพิ่มในส่วนของ M.2 SSD ก็ต้องดูว่า notebook ของเรามีช่องเชื่อมต่อ M.2 เพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าใครที่อยากจะใช้แบบเป็น external เดี๋ยวนี้ก็จะมี external หลากหลายรูปแบบสามารถใช้งานกับ external SSD M.2 ได้เช่นเดียวกัน หรือ ใครอยากจะใส่ heatsink มันก็มีให้เลือกมากมาย ตอนนี้มันเป็นแบบเปลือยๆใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครต้องการ ติดตั้ง heatsink ให้ช่วยระบายความร้อนหรือว่าเพิ่มความสวยงามให้มากขึ้น ก็ไปหาซื้อเป็นตัว heatsink กันได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มาแบบเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับ เอาละก็อันนี้เป็นเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นแล้วก็รายละเอียดของรูปลักษณ์ดีไซน์ของ SSD M.2 นะครับ ต่อไปครับเราจะเริ่มทดสอบกั การใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ในการใช้งานตัดต่อวิดีโอต่างๆเนี่ยมันมีผลมากแค่ไหนกับการใช้งานร่วมกับ SSD M.two ตัวนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งตัว SSD M.two ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของ System ที่เราทดสอบในวันนี้กันก่อนนะครับ ก็ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ครับ เมนบอร์ดครับ ส่วนสำคัญนะฮะสำหรับการใช้งานร่วมกับ M.two SSD นะครับ ตัวนี้เป็น ASUS TUF Gaming แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Plus Wi-Fi ดี โฟร์ นะครับ อ่ะ รายละเอียดอื่นๆครับก็จะมี RAM เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ สามสิบสอง กิก แผงละ สิบหก กิกนั่นเอง และนี่คือรายละเอียดของตัว RAM ครับ เป็น TUF RAM อาร์ จี บี จากแบรนด์ Thermaltake นะครับ กราฟิกก็จะมี iGPU นะครับจาก Intel ยู เอช ดี Graphics แล้วก็การ์ดจอแยกเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับนะก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้แน่นอนว่าถ้าเราใช้ร่วมกับตัว SSD M.two ตัวนี้มันเป็น PCIe สี่จุดศูนย์ เรียบร้อย ก็จะวิ่งแบบเต็มเลยนะครับ ที่เป็น PCIe สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ตอนนี้นะครับเรามาดูที่หน้า Crystal Disk Info นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด status เรื่องของอุณหภูมิต่างๆ หรือว่าสเปคต่างๆของตัว SSD M.two ตัวนี้นะครับ นี่คือชื่อรหัสนะฮะ Interface เป็น NVMe นะครับ Transfer PCIe สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็วิ่งแบบเต็มสเปคเลยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าผมใช้อุปกรณ์ที่เป็นรุ่นเก่า ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดหรือว่า notebook รุ่นที่รองรับเป็น PCIe สามจุดศูนย์ อยู่เนี่ย มันจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องการใช้งานร่วมกับ PCIe สามจุดศูนย์ ที่เป็น notebook ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลทดสอบกันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เรามาเชื่อมต่อแบบใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดที่มีสเปครองรับแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ทางขวานี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ อันเนี้ยเอาไว้ตรวจสอบสเปคสำหรับใครที่อยากซื้อ SSD M.two มือ สอง หรือว่า SSD อื่นๆเนี่ยมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้ว่าเขาใช้ไปนานแค่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่า SSD เนี่ยเมื่อมีการใช้งานนานๆอ่านเขียนแบบบ่อยมากๆ หนักมากๆ มันก็จะมีผลเรื่องของประสิทธิภาพด้วย จะมีในส่วนของค่า ที บี ดับเบิลยู นะครับ เป็นเรื่องของระยะเวลาในการใช้งาน อันนี้ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ใครที่อยากจะหาซื้อมือสองนะฮะเอาไว้ตรวจสอบเบื้องต้น หรือว่าขอดูไฟล์นะครับจากผู้ขายก็ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรามาดูเรื่องของ Speed Read Write นะครับ ตัวนี้เราทดสอบไปแล้วนะครับ มาดูกันมาครับ นี่คือผลการทดสอบที่เราทดสอบไปนะครับ ก็ตามสเปคคือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมก ซึ่งก็วิ่งได้ตามสเปคเลยครับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนค่า write เนี่ย ตามสเปคคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เมก ซึ่งก็เกินมาอีกนิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นไปตามรายละเอียดสเปคที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับ ว่าสามารถ read write ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปคือคุณจะต้องเชื่อมต่อร่วมกับ PCIe สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ PCIe สามจุดศูนย์ ผมบอกเลยแล้วกันนะครับ PCIe สามจุดศูนย์ คุณจะได้ speed ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าๆซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้ร่วมกับ PCIe สามจุดศูนย์ ได้ไหม ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าถ้ามองในเรื่องของ speed read write เนี่ย PCIe สี่จุดศูนย์ นะครับ ด้วย speed ตัวนี้ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่า แต่ถ้าเกิดไปใส่กับ PCIe สามจุดศูนย์ ได้ สามพันห้าร้อย กว่าเมก ก็โอเคนะครับ เหมือนว่าสำหรับรุ่นนี้ที่เราเอามาทดสอบเนี่ย มันเป็น speed เริ่มต้นสำหรับ PCIe สี่จุดศูนย์ เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันคาบเกี่ยวกัน คุณสามารถใช้ได้ทั้ง สามจุดศูนย์ หรือ สี่จุดศูนย์ ก็ได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่าเสียดายเลยนะครับ ในการใช้งานระหว่าง Gen สาม และ Gen สี่ นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบเบื้องต้นสำหรับตัวเรื่องของ speed นะครับ ต่อไปครับเราไปดูเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับว่า SSD เนี่ยมันมีผลต่อการตัดต่อวิดีโอยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของการโยนไฟล์เนี่ยมันมี speed ยังไงบ้างนะ เออ เดี๋ยวเราลองมา Copy ไฟล์เพื่อไปที่ Drive ของ SSD กัน เอาไฟล์ของนี้แล้วกันนะฮะ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้า กิก Drive D คือ Drive ของ SSD M.two ตัวนี้นะ นี่คือ speed ครับ ที่ใช้งานจริงๆนะ นี่ ก็กำลังเขียนไฟล์ลงจาก SSD เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น SSD M.two เหมือนกันที่เป็น Drive C นะครับ ประมาณหนึ่งกิกกว่าๆมาดูการใช้พลังงานตรงนี้ นี่ก็มีการโหลดนะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เพราะว่าไฟล์เนี่ยมันค่อนข้างยิบย่อย มีทั้งไฟล์ขนาดใหญ่ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์ขนาดเล็กนะครับ ไฟล์โปรเจกต์ footage วิดีโอ footage ไฟล์กราฟิกต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น speed เนี่ยมันก็จะดีดขึ้นดีดลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะโหลดไฟล์ทั้งหมดนะครับไปที่ Drive D ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดโปรเจกต์กัน เราขยับมาดูอุณหภูมินิดนึง ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะ อุณหภูมิอยู่ประมาณ ห้าสิบหก องศานะฮะ ตอนนี้ตัว SSD M.two ที่เราติดตั้งลงไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มี heat sink ใดๆนะครับ เป็นแบบเปลือยๆเลยนะครับ อุณหภูมิ ห้าสิบหก ก็ถือว่าโอเค สบายๆเลยนะ เรื่องของความร้อนไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับ กับ speed สี่พัน เมกแบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ อันนี้โหลดมาครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาเปิดโปรเจกต์กันเลยนะครับ เราย้ายไฟล์ไปที่ SSD ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงการโหลดไฟล์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะใช้ในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ Memory เยอะพอสมควร โปรเจกต์นี้ Footage ก็อย่างที่เห็นไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้เราเปิดไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างพร้อมทำงานอย่างรวดเร็วเลยนะ ก็ถือว่ารวดเร็วเลยทีเดียว เพราะว่าทั้ง ซี พี ยู Memory นะครับ แล้วก็ SSD เนี่ย เร็วๆ แรงๆ ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของผลที่เห็นชัดเจนที่สุดในเรื่องของการทำงานตัดต่อวิดีโอนะครับ นอกจากเรื่องของการ Preview Playback อะไรอย่างนี้ การโยนไฟล์ Copy ไฟล์ต่างๆ แล้วเนี่ย มันคือเรื่องของระยะเวลาการ Export ครับ คลิปนี้นะครับผมทดสอบให้เห็นเรื่องของการทดสอบ Export ลง Hard Disk ธรรมดากับลง SSD M.two ตัวนี้ ความแตกต่างมันเห็นชัดมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้าย แต่ตอนเนี้ยผมจะอธิบายหลักการทำงานของมันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะ Export เลยแล้วกัน ตอนนี้ไฟล์ก็พร้อม Export แล้วนะ เราเลือกให้เป็น Drive D แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Solidigm หนึ่ง เทราไบต์ตัวนี้แล้วนะครับ เรา Export เลยแล้วกันนะครับ มาดูกันนะ ว่าผลจะเป็นยังไง ผมอธิบายตอนนี้คร่าวๆก่อนเลยนะครับ ในการ Export นะครับ หลักๆแล้วช่วงต้นเนี่ยในการประมวลผล encode ไฟล์ต่างๆเนี่ย มันจะใช้ ซี พี ยู และการ์ดจอนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น iGPU หรือว่าตัว Radeon อาร์ เอ็กซ์ นะ มันก็จะประมวลผลนะครับไปเรื่อยๆนะฮะใช้ในส่วนของฮาร์ดแวร์ที่เราบอกไปนะครับ แต่เมื่อมัน encode ไฟล์เสร็จทั้งหมดแล้ว มันจะ transfer ไฟล์ไปที่ storage ที่เราเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลือกอยู่ที่ Drive D นะครับ ก็คือเป็น SSD M.two นั่นเอง หมายความว่ามันจะใช้เวลาประมวลผลในการโอนไฟล์อีกในส่วนของตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ฮาร์ดดิสก์คิดดูครับเรื่องของ speed ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันหลัก สิบ หลักร้อยนะครับ มันก็จะใช้เวลานานมาก อย่างไฟล์เนี่ยที่ผมทดสอบเวลาเรา Export แล้วไฟล์จะอยู่ราวๆประมาณหกกิกกว่าๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีไฟล์แบบที่เป็น Export ไฟล์ โฟร์ เค แล้วความยาวเป็นชั่วโมงอาจจะแบบหลักหลายสิบกิกอย่างเงี้ย SSD มีผลมากนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตอนท้ายจะได้เห็นภาพชัดขึ้น เอาละครับ ก็ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงส่วนนี้ให้ดีนะฮะใกล้เต็มหลอดแล้วนะ เหลือประมาณ สิบ วิตามเวลาที่โปรแกรมแจ้งไว้นะครับ แล้วก็มาดูที่มุมซ้ายตรงนี้นะ ดูค่า read write เมื่อมันเต็มหลอดตรงนี้นะครับ มันจะเห็นชัดมากๆนะครับในเรื่องของการโอนถ่ายไฟล์ ตอนนี้มัน encode ไฟล์นะครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นละ เวลาก็ประมาณเกือบๆสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้อ่ะศูนย์แล้วนะฮะ เวลาประมาณ เก้า นาที สี่สิบสาม สี่สิบห้า นะครับ ประมาณนี้ และสังเกตช่วงนี้ครับ มันเริ่มมีการอ่านเขียนไฟล์ลงแล้วนะฮะ speed จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ สามร้อย กว่าเมก สองร้อย กว่าเมกนะฮะ และตรงนี้ยังนิ่ง ๆ อยู่นะครับ มันจะอ่านเขียนเรื่อย ๆ ครับ เริ่ม transfer เริ่มโอนไฟล์ไปที่ SSD แล้วนะครับ ก็จุดนี้แหละนะครับ จะเป็นความแตกต่างเรื่องของระยะเวลาเมื่อเรา Export นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องดูให้ดีว่าเราเลือก Export ไปลงที่ Drive ไหนนะครับ ตอนนี้โอ้โหหนึ่งกิกสองกิกกว่าเลยนะเนี่ยสองจุดสี่กิกสองจุดหกกิกแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยรวดเร็วมากนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะมันค้างอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่สี่ วิ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบกันนะ เก้าจุดสี่สี่ วินี่ ก็อีกประมาณสัก ยี่สิบ วิได้นะครับ ก็โอนถ่ายไฟล์เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งผลการทดสอบนี้เนี่ยอาจจะช้ากว่าผลการทดสอบที่เราทดสอบเตรียมไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการ capture หน้าจอในระดับ สี่ เค ไว้ด้วยนะครับ มันก็จะดึงพลังงานการ์ดจอไปส่วนหนึ่งแล้วแหละนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเปรียบเทียบผลการทดสอบให้ดูว่า Export ระหว่างลง Hard Disk กับลง SSD เนี่ยต่างกันมากแค่ไหน ซึ่งจะเห็นภาพชัดมากนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูเรื่องสเปคของ Hard Disk นิดนึง เรา test เอาไว้นะครับ เมื่อสักครู่เราเห็นไปแล้ว speed มันวิ่งสูงสุด สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมก ตามสเปคของ SSD เลยนะครับ อันนี้คือผลการทดสอบของ Hard Disk ที่เป็น external สองจุดห้า แบบจานหมุนธรรมดาเลยนะฮะ ที่เป็นเชื่อมต่อแบบ สามจุดศูนย์ นะครับ มันวิ่งประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เมกนี่แหละนะครับ Read Write ก็ใกล้ๆเคียงกันประมาณนี้นะฮะ ส่วนเมื่อเราทดสอบ Export แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่คือผลการทดสอบในการ Export อันนี้คือในส่วนของการทำงานระหว่างการ Export นะครับ เรามาดูตรงนี้ฮะ นี่เป็น Hard Disk Drive E เป็น ดับเบิลยู ดี นะฮะ เชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สังเกตครับ อันเนี้ยผมหาจังหวะ cap ที่มัน speed สูงสุดนะครับ มันประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใกล้เคียงกับสเปคที่เราทดสอบ Crystal Disk Mark คุณคิดดูครับ สมมุติคุณใช้ external hard disk รุ่นเก่าๆ อย่างที่ผมใช้เป็น สามจุดศูนย์ อย่างเงี้ย มันวิ่งแค่ สามสิบ กว่าเมก หรือว่าอ่าสักร้อยเมกอะไรอย่างเงี้ย มันก็นานกว่าพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นผลที่ได้มันก็เลยแตกต่างกัน เดี๋ยวเราให้ดู นี่คือระยะเวลาในการ Export ที่แตกต่างกันนะครับ จะสังเกตนะครับ ตรงนี้นะฮะที่ผมบอกว่าระยะเวลา Export เนี่ยเมื่อสักครู่มันประมาณ สิบ นาทีเลยนะ เพราะว่าผม Capture ไปด้วยนะครับ ความเร็วมันเลยต่างกันพอสมควรนะฮะ เรา Capture แบบ สี่ เค ด้วยดึงพลังงานไปเยอะเลยนะครับ แต่เมื่อเรา Export จริงเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีจุดหนึ่งหก วินาที แต่เมื่อเรา Export ลง Hard Disk ยี่สิบสองจุดสี่สอง นาที ต่างกันประมาณ สี่ เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ คือถ้าเกิดใครที่เวลา Export แล้ว เอ้ย มัน Export เสร็จตั้งนานแล้ว ทำไมไฟล์มันยังเปิดไม่ได้ ทำไมมันยังใช้งานไม่ได้ ยังไม่เสร็จสักที นั่นแหละครับ คุณอาจจะ Export ลง Hard Disk รุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็เลือก Export ลง Drive C ที่เป็น SSD หรือว่าหากหากคุณมี SSD แยกนะครับ ก็ Export ลง SSD ซะ แค่นี้ก็จะรวดเร็วแล้วก็เร็วกว่าเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นเรื่องของการทดสอบในส่วนของการใช้งานแบบ internal แล้วก็ใช้ร่วมกับบอร์ดที่รองรับแบบ PCIe สี่จุดศูนย์ เต็มประสิทธิภาพของสเปค SSD ตัวนี้ ต่อไปครับ ผมจะทดสอบกับการใช้งาน notebook ที่รองรับ PCIe สามจุดศูนย์ เท่านั้น มาดูเรื่องของ speed เรื่องของการอ่านเขียนเรื่องของระยะเวลาในการ Export นะครับว่ามีความแตกต่างกันแค่ไหนครับ มาครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่องของการติดตั้งเพิ่มเติมกับ SSD M.two ให้กับ notebook นะฮะตอนนี้เราเปิดฝาหลังเครื่องแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดออกมาครับก็จะมีช่องสำหรับการติดตั้ง M.two นะฮะซึ่งตัวนี้คือตัวเก่านะที่ติดตั้งอยู่นี้นะครับเขาก็จะมี thermal pad แปะไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า notebook เรารองรับการติดตั้ง SSD M.two เพิ่มเติมหรือเปล่าก็ไปดูที่รายละเอียดของสเปครุ่นนั้นๆนะครับมันจะบอกว่า notebook ตัวนี้นะครับรองรับการติดตั้ง SSD M.two กี่ชุดนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะมีเพิ่มให้อีก หนึ่ง ชุดนะครับถ้าเป็นรุ่นระดับกลางๆขึ้นไปนะฮะอย่างตัวนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะฮะอ่ะเรามาดูวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับนี่ครับเราก็จะเอาตัว M.two นะฮะเสียบเข้าไปที่สล็อตของมันอยู่ตรงนี้นะฮะก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ ปึ๊บแล้วก็กดลงไปตรงนี้และขันน็อตให้เรียบร้อยอ่ะขันน็อตให้เรียบร้อยครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว หรือว่าใครจะเอา thermal pad มาแปะเพื่อระบายความร้อนเพิ่มขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ผมทดสอบแล้วนะครับด้วย speed สี่พัน เมกเนี่ย ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับ notebook ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบของ PCIe สามจุดศูนย์ นะครับแต่ M.two ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น PCIe สี่จุดศูนย์ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ speed ต่างๆด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาล่ะ เมื่อสักครู่เราก็แนะนำวิธีการติดตั้งลงไปเรียบร้อยนะ กับ SSD M.two ใช้งานร่วมกับ notebook นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ อันนี้คือผลการทดสอบนะครับที่เราทดสอบเอาไว้แล้วนะฮะ กับการใช้งานร่วมกับ PCIe สามจุดศูนย์ สังเกตตรงนี้ครับ มันจะแจ้งว่า Transfer Mode อยู่ที่ PCIe สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ แต่ด้านหลังผมเข้าใจว่าเป็นส่วนของ SSD M.two ที่รองรับนะครับ ก็รองรับ PCIe สี่จุดศูนย์ แต่วิ่งอยู่ที่ สามจุดศูนย์ เพราะฉะนั้น สามจุดศูนย์ นะครับ speed มันก็จะตกลงมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย เมก โดยประมาณนะครับ ส่วนค่า write เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ซึ่งถามว่า speed มันต่างกับ วิ่ง PCIe สี่จุดศูนย์ ไหมแน่นอนครับ มันต่างกันแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถามว่าคุ้มไหม ผมก็มองว่าตัว PCIe สี่จุดศูนย์ ของ SSD M.two รุ่นนี้ ซีรีส์นี้นะครับ เป็น speed เบื้องต้นของ สี่จุดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายอะไรกับ speed ที่เอามาใช้กับ PCIe สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ยังรับได้อยู่ ทีนี้เราไปดูเรื่องของผลการทดสอบกัน และนี่คือผลการทดสอบนะครับ เมื่อเรา Export กับ โปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสเปคเนี่ยอาจจะไปเทียบกับตัวที่เราใช้กับ พี ซี ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวสเปคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู การ์ดจออะไรเนี่ย มันก็แตกต่างกันนะครับ ผมก็จะมาเทียบเฉพาะในการใช้งานกับ notebook ตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ใช้ SSD ที่เชื่อมต่อลงไปที่ตัว notebook เลยเนี่ย ก็จะได้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นาทีนะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ external hard disk นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก นาทีนะฮะ ต่างกัน หนึ่ง เท่าตัวเลยนะครับ และเดี๋ยวเราแถมให้อีกนิดหนึ่ง หากเราต้องการใช้เป็น external enclosure ล่ะนะครับ speed จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เรามาดูกัน อันนี้คือเราเชื่อมต่อแบบเป็น external นะครับ เชื่อมต่อแบบ Type C สามจุดศูนย์ นะครับ speed สูงสุดของ Type C มันก็อยู่ที่ สิบ gigabit per second นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน เมกโดยประมาณอย่างเนี้ยวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เมก ถามว่าถ้าคุณซื้อ PCIe สี่จุดศูนย์ แล้วใช้ enclosure ที่รองรับเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C แค่ สามจุดศูนย์ เนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ซึ่งแนะนำว่าเสียบตรงเข้ากับบอร์ดของตัว notebook เลยจะดีกว่านะครับ จะได้ speed ที่เร็วขึ้นถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ PCIe สามจุดศูนย์ ก็ตาม แต่ถ้าเกิด notebook ใครรองรับ PCIe สี่จุดศูนย์ เนี่ย ถือว่าแจ่มแจ๋วเลยนะครับ
จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบการใช้งาน SSD M.two ร่วมกับการทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอนะครับ สิ่งที่เห็นชัดเลยนะครับก็คือเรื่องของการ Export วิดีโอนะครับ ซึ่งถามว่ามันเร็วยังไงก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือมันเรื่องของการ transfer ไฟล์นะครับ เวลามันมีการ Export Confirm ไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยบีบอัดเรียบร้อยแล้ว มันจะมีการโอนถ่ายข้อมูลไปยัง Hard Disk Storage ต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ SSD ในการอ่านเขียนไฟล์มันก็เร็วกว่า Hard Disk เยอะเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ที่เราได้ทดสอบไปถือว่าเป็น SSD หนึ่ง เทราไบต์ที่มี speed สูงถึง สี่พันหนึ่งร้อย เมกนะฮะ และราคาไม่สูงด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับ SSD M.two รุ่นนี้นะครับ ที่เราเห็นก็จะมีในส่วนของความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่ง เทราไบต์และ สอง เทราไบต์นะครับ ซึ่งแต่ละความจุเนี่ยก็จะมี speed อ่านเขียนที่แตกต่างกันนะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดสินค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ